เขาจะว่าน้องงามก็หา ถ้าว่าน้องบนุ่งสายเดียว เขาจะว่าน้องงามแบบ summer sale แต่นุ่งสายเดียวก็เซลเต็มที่ เขาจะว่าน้องส้มก็หา ถ้าหน้าตาบ่แต้มแต่งสี เขาจะว่าสวดทรงบ่ดี สาวพี่ลีดีก็หา
สวัสดีเจ้า ตามวัฏจักรประเพณีล้านนา ระหว่างเดือน ห้า ถึงเดือน เจ็ด เหนือ หรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ตามวัดต่างๆจะมีงานปอยเกิดขึ้น ซึ่งหมายถึงการฉลองถาวรวัตถุต่างๆ เช่น อุโบสถ วิหาร กุฏิ หรือศาลาการเปรียญ คำว่าปอยมาจากคำว่าประเวณีหรือประเพณีนั่นเอง วันนี้จะพาท่านไปเยี่ยมชมปอยหลวงที่วัดท่าเดื่อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ น่าสนใจและสนุกสนานกันยังไง เชิญชมได้แล้วค่ะ
แอวปล่อยลงบ้านวังสะแกงตู้ลุงแดงปิ่นเจ้าอาวาส สร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ใกล้เคียงกับวัดท่าเดื่อมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญชื่อว่าเวียงท่ากาน เวียงท่ากานเป็นเมืองโบราณ อายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี มีซากวัดที่สวยงามอยู่หลายวัด อยู่ในแนวกำแพงและคูน้ำ ด้วยความยาว สามร้อยคูณเจ็ดร้อย เมตร อยู่ในตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง เชียงใหม่ ห่างจากตัวเมือง สามสิบสี่ กิโลเมตร
ตุนพึงตาลีวังพางแม่ทาป่าสางผ่านปางป่าปู สนุกโมนงันน่าดูปูจานันจูปันหำสู้มาโครตานแอวปล่อยลงบานวังสะแกง ปิ้นแห้งก็เพราะพี่น้องชาวบ้านคุณบันเฮามาช่วยการช่วยงานต่างสุขสำราญงานปล่อยหลงวังสะแกง
คำว่าปอยนี้ล้านนายืมมาจากภาษาพม่าแปลว่างานที่มีคนชุมนุมกัน และคำว่าปอยหลวงหมายถึงงานวัดที่มีการฉลองการก่อสร้างถาวรวัตถุ เช่นอุโบสถ วิหาร ศาลา กำแพง กุฏิ เป็นต้น ซึ่งมีคำคู่กันอีกคำหนึ่งคือปอยน้อย หมายถึงงานที่มีคนมาชุมนุมกันน้อยกว่า เช่นงานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ เป็นต้น เชื่อกันว่างานปอยหลวงมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นางวิสาขาได้สร้างวัดที่ชื่อวัดบุพาราม มีความสวยงามมาก เป็นที่ปลื้มปิติแก่นางและญาติพี่น้อง จึงพากันเฉลิมฉลองฟ้อนรำรื่นเริงกันด้วยความปิติปลาบปลื้มในบุญกุศล
วังพางแม่ทาป่าสางบ้านปางป่าปู สนุกโมนงันน่าดู ผู้จานนันจูปันหำสู้มาโคตานแอวปล่อยลงบ้านวังสะแกง วินแห้งก็เพราะพี่น้องจะบานคุณบ้านเฮามาช่วยการช่วยงานต่างสุขสำราญงานปล่อยหลงวังสะแกง
บอกแล้วอู้ดีๆแล้วว่าบ่ได้ขัดขวางแต่คือพอเรื่องพอยางก่อนแต่ในเมื่อวันนี้นะผมฟังเป็นยังไงเป็นการมา เออมา
ระวังตัวนะลูกนะ ไอ้จิตรเสนคนนี้มันไม่ใช่ธรรมดา
คนไหนเขาไม่เอาไปเขาล่ากได้ลากเขามาดึงมาดีครับนั่น เนี่ยครับพี่น้องไม่ใช่ไม้มาดีนะ อ่าพอเป็นเลขอย่างขึ้นนะวนว่าน้องพอเนาะ อ่าสังเกตดีๆกันไม่เป็นเลขอย่างอ่า อันนี้เราไปของพี่น้องวัดหินผานนะวัดหินผาน อ่าเอ๊ะไม่ว่าพอแล้วอ่ะ เอ๊ะ พอตัวนี้ออกป่ะ แต่ดีนะปิ้นป่ะ ปิ้นมาป่ะเนาะ อ่ะพอไปพอไปนะ
ที่เจตนาศรัทธา ยี่สิบบาทตอนนั้นพอแล้วครับพี่น้อง ป้ายมงคลนะครับที่เราบอกพี่น้องศรัทธาไป เป็นก้อยมังคละเป็นก้อยมงคลเอามา แต่นั้นพี่น้องศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทั้งหลาย ได้กินได้ทานได้ให้ได้หอมได้กันมาคนเยอะก็เชิญเนอะ ที่โต๊ะของอเมริกันที่นี่นะครับทุกผู้ทุกคนต้องการเพราะว่าตรงกับน้ำไม้ใจจริง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยิ่งพ่ออีแม่เขากันก็ดีมีโอกาสแล้ว ที่จะร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันก็ขอเชิญนะครับ มาได้เอาแม่หรอกเจ้าของลุงหรอกทุกพี่ก็จะได้ฮือ เออทุกทุกพี่ไม่ได้ฮือนะ เจ้าของลุงอยากเจ้าเปิดอยากตัวเก้าที่ไหนที่เห็นเจ้าเอาอ่ะ ทุกพี่ไม่ได้ฮือหรอก อ่าเป็นอย่างครับพี่น้องเดินไปเดินมานึกใจได้ใจใจถูกคงจบปากยากองบุญกองละกุศลสามกุศลที่เจตนาศรัทธา ทุกท่านนะครับที่จะเข้าผู้เกียรติร่วมทางก็เดินที่ขบวนคนนางกำลังแห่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 กันมาถึงหน้าวัด เออเป็นว่าอยู่หมองพูด แล้วเอาไปที่ไหนอ่ะ เอาลูกพี่เองอ่ะ หน้าไปไปไหน อ๋อได้ไงได้ไงไปได้ก่อน อ่าเอาเอาเทปมาสองครับแล้วเอาเทปไหนครับไว้สำรอง เวที รองหน้านี่ก็เป็นของพี่น้องคณะทหารว่า พวกพี่น้องนะครับ อ่า ก็คือนี้ก็เข้าประกวดโดยเนอร์ทุกที่ วางเล็บทุกคณะนะครับ กรุณาส่งเข้าประกวดทุกคณะเลยนะครับ ถึงจะได้รางวัลชนะเลิศทุกสองสามเขาจะเป็นรางวัลกินน้ำใจให้ ทุกคณะนะครับทุกคณะ อันนี้ส่งเข้าประกวดในคืนนี้เพื่อเป็นการส่งเสริม วัฒนธรรม ของเรานะครับ
พิตตี้ซาปลอผู้เงิน
สำหรับมวยคู่นี้สังเกตได้นะฮะ โกติใส่กางเกงสีแดง ฮิปปี้สับปะรดนั้นใส่กางเกงสีน้ำเงิน ติดด้วยมวยไทย โกติพยายามเดินเข้าไป เดินเข้าไปฮิปปี้โอ้โห จบลงไปกรรมการแยกมา กลางเวทีปันมือสุดโกติพยายามเดินเข้าหาฮิปปี้ พยายามตีซ้าย ฮิปปี้เตะขวา เตะซ้ายเตะขวาโกติพยายามเดินเข้าหาโอ้โหก็รับพันเวียกลางเวที ลงไปกรรมการแยกกลางเวที โกติพยายามจะจะจะเตะขวาทีหนึ่ง ฮิปปี้นะพยายามใจเย็นไม่เป็นไรเราเจ้าที่เองสำหรับคนนี้อ่าก็รับมัดเรื่องโอ้โห แต่มวยสองคนเจ็บจะลงสามคนอ่าพร้อมกับกรรมการ เออแยกออกไป โกติไม่รอละ ตีซ้ายตีขวาเตะขวาอีกทีหนึ่ง เตะขวาเตะขวาจงลงมาซ้ายขวาฮิปปี้พยายามที่จะประคองแล้วโอ้โดนลังปัดเลยตกลงไป สลับฮิปปี้โกติพยายามเดินเข้าหา เตะขวาฮิปปี้เตะซ้ายเตะขวาโอ้โห มันสลับโบคู่แรกยังยังมันขนาดนี้ โกติพยายามเตะขวาโอ้ฮิปปี้เตะซ้ายสวนมาได้ทีหนึ่งพยายามกอดคอประกบจะตีเข่าตีได้หรือเปล่า โอ้โห สังเกตดูโอ้ แยกไป โกติได้เปรียบลากบอลต่อนิดหน่อยฮิปปี้ได้สูงยาวด้วยบัตรขวาของโกติไปแล้ว สาดเอามาโกติพยายามเดินเข้าหาฮิปปี้สับเป็นศอกขวา อาตามไปนิดเดียว กรรมการแยกกลางเวที ว่าไงฮิปปี้โกติว่าไง ปีแรงความสอนโอ้ โดนปัดของโกติ
เต้นเต็มที่แล้วขอคนไหนเต้นจะดีแล้วอย่าหักคะแนน เออเต้นไป อ่า ขอคนไหนเต้นมาดีแล้วเอาอย่าพอ เออ หนึ่งสองสามห้าหกคน เจ็ดคนเป็นหนึ่งคนหนึ่งฝ่าย ต้องให้ ทีนี้ผมก็ช่วยนะลูก เอาเลยนะครับขอแมวเอาไปน้องเดียวไปเดียวมาที่ใจได้อยากจะทำบุญด้วยกันก่อนครับเนอะ จะได้บาทเงินบาททองบาทสตางค์ด้วยกันมาทั้งเพศนะครับ อ่าถ้วยละยี่สิบบาทคุณยาได้เอามาอันเขาของผมไปโดนต่อที่มันเด้งแดง อ่า ถ้าเอาโดนต่อยด้วย โอ้ตรงนี้นะถ้าตัวถอยหน่อยแล้วมันเอาละเต็มที่เลยแหละ อ่า ถ้าแบบโต๊ะมือเนี่ยตบโต๊ะมือแดงอ่ะอ่า เล่นบัว อ่า อันนี้เปลี่ยนกล่องยาวกล่องป้างกล่อง หากล่องป้างเล็กดีมันดังอย่างนี้ก็แล้วมันตุ้มอยู่หรอก ตุ้ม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 อย่างไรกล่องตัวปัจจัยเนี่ย เออไว้เหมือนเราคิดว่า แกนมากินได้ตังอ่ะมันตีลูกด้างนี้หนังวัวน่ะไว้น่ะ เอาแล้วเนอะแกเขาวนละเอาละ ตีวงกลมละ อ่าเดดาวัดลองเปลี่ยนพี่น้องสิริชัยนิมิตทำอยู่แลป่าเป้า เออ แต่เพื่อนมันก็เต้นไปดีหลวงอีกคำเลยนะเนาะ ก็แล้วผมมัวนะ อ่ามีมีสองคะแนนนะถึงเจ้าคะแนนหนึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยคะแนนหนึ่งละ เอาละเต้นเต็มที่นะพอไล่มาหรอก เออเต้นเลย อยากกินข้าวโอ๊ตเอา
แอวปอยลงบ้านวังสะแกงตู้ลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทนิมนต์โหวัดโฮมทำบุญประจำปี รำวงนำนาโคตาน สนุกโมนงันติมตี ไอ้คำยำกินไอ้ดี
ประเพณีล้านนาปอยหลวงนี้จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวัดต่างๆทั่วล้านนาแล้วแต่ว่าจะมีวัดไหนได้ก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆสำเร็จแล้ว ซึ่งเกิดจากพลังความศรัทธาของชาวล้านนาผู้ยึดมั่นในบวรพระพุทธศาสนาที่จะช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่ต่อไปอีกตราบนานเท่านาน สวัสดีเจ้า